นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
ครับกลับมาพบกันในช่วงที่สองนะฮะ
ครับ
คุยกันไปคุยกันมาก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นเอง
ครับท่านผู้ฟังท่านใดที่ต้องการสอบถามนะครับ
นะฮะ ครับ
ก็โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สอง สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ ครับสี่
ครับ
หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่
อ่ะ
นะครับ
เราก็มาว่ากันต่อ
ครับ
<laughs> ไอ้วันนี้เรื่องความผิดอาญา
ครับ
นะฮะท่านผู้ฟังก็เงียบเหมือนกัน
ปกปกติ
ฮะ
คุยกันเรื่อง เรื่องนี้นะครับไม่
ฮะ
ไม่ค่อยมีท่านผู้ฟังโทรเข้ามา
แสดงว่าท่านผู้ฟังของเราเนี่ยแฟนรายการเราเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะทำความผิดคดีอาญา
อืมใช่ ไม่ค่อยจะมีเหตุนะครับแต่วันไหนพูดเรื่องคดีครอบครัวนี่
อืม อ่า นะฮะ
โทรมา โทรมาบ่อยมาก
<laughs> นะฮะ
แปลกเหมือนกันนะครับ
อ่าเดี๋ยว แฟนรายการเราเนี่ยผมว่านะจะมีปัญหา
ถ้า ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่า แสดงว่า อ่า แฟนรายการเรามีปัญหาครอบครัว ใช่ไหมฮะ
อาจจะถ้าพูดถึงเรื่องที่ดินเนี่ยอีกอย่าง
อ่า ครับ
อ่านะฮะ
อืม
อีกอย่างที่ว่าพอมี
ครับ
ปัญหาเรื่องที่ดินเนี่ยเพราะว่าแสดงว่ามีทรัพย์สมบัติ
อ่าใช่
นะ นะเออแสดงว่าแฟนรายการเรานี่หนึ่งรวย
รวย
อ่าสองมีปัญหาเขา
สองมีปัญหาครอบครัว สาม คดีอาญาไม่มี
ยังไม่มีโอ้โห
ครับ
นะฮะอ่าทีนี้มีท่านผู้ฟัง
ครับ
นะฮะถามมาว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยมันผิดข้อหาอะไร
อืม
แล้วมันยอมความกันได้ไหม
ครับ
เออก็อย่างเขาต้องการที่จะเดินทาง ก็ปรากฏว่าไปติดต่อที่บริษัทจัดหางาน นะฮะที่ส่งคนงานไปทำงานต่างประเทศ
อืม ครับ
นะฮะเสียเงินเสียทอง
คือ คือบริษัทพวกเนี้ยเขาก็จะเป็นบริษัท
ครับ
อ่า พูดง่ายๆจัดหางานให้
อืม
อาจจะมี อาได้รับการติดต่อจากต่างประเทศ
ครั่บ อืม
หรือเรียกว่ามีคอนแทคกัน
ครับเป็นอาจจะเป็นนายหน้า
อ่า ครับ
อะไรเงี้ยนะฮะ
แล้วก็กินอาจจะ กินค่านายหน้ากินค่าหัวคิว
ครับ
พูดง่ายๆนะครับในการดำเนินการหางานให้คนเนี้ยทำ
อืมใช่ อืม ครับอ่า
อ่านี่คนที่ไปทำงานเนี่ย
ก็
อาจจะต้องมีการจ่ายเงิน
ใช่ ครับ
อ่า จ่ายเงินแป๊ะเจี๊ยะ จ่ายเงินอะไรไปเนี่ย
อ่า ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายของเขาแหละที่จะต้องที่จะต้องจ่ายให้เขาเพื่อใช่ฮะ
ครับ ที่เขาเรียกเก็บ ครับ
ทีนี้ทางผู้ถามเนี่ยเขาก็
ปรากฏว่าจ่ายไปแล้ว
จ่ายครับก็เขาเรียกนี่เขาจะไปทำงานไต้หวัน นะฮะ
อืม
อ่าทางทางบริษัทเนี่ยก็ อ่ารับเรียกเรียกเงินแหละ
ครับ
นะฮะก็บอกว่าเออทางบริษัทเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาจัดหาไอ้ทางบริษัททางไต้หวันเนี่ยเขาต้องการที่จะหาคนงานเนี่ยไปทำงานประเภทนี้ตรงกับ
อืม ครับ
ตรงกับท่านผู้ถามนี่เลย
ครับ
นะฮะก็อ่าแต่ว่าต้องเก็บเงินเท่านั้นเท่านี้นะฮะปรากฏว่ารอแล้วรอเล่านะฮะบริษัทก็ไม่ติดต่อมาให้เดินทางสักที
อืม พาสปอร์ตก็ทำแล้วอ่าทำหมดเรียบร้อยแล้ว
นะฮะ เออโหทุกอย่าง นะฮะ
รอขึ้นเครื่องอย่างเดียว
รอเรียกอย่างเดียว
อืม
นะฮะก็ไม่เรียก
สักที
ครับก็ปรากฏว่าก็มาปรึกษาหารือกับทางทนายความทนายความก็เลยอ่าแนะนำให้ไปดูที่ว่าไอ้บริษัทเนี้ย
มัน
มันมีจดทะเบียนอยู่จริงไหม
จริงอ่า
มันมีตั้งอยู่ตั้งมีบริษัทเออ
ตั้งอยู่ที่ไหน สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ไหนอ่า
ไหน ก็ปรากฏว่าไปดู
ครับ
ไอ้บริษัทที่ว่านี้มีชื่อบริษัทต้มตุ๋น <laughs> ก็คือไม่มีบริษัทแล้วครับ
ย้ายไปแล้วอ่าพอไปดูนี่ย้ายหนีไปแล้วอืม
อ่า อ่าเขาปิดหน้าบะปิดหน้าบริษัทบริษัทต้มตุ๋นเนาะนะฮะ
ครับ <laughs> ต้มตุ๋น
ต้มตุ๋นแน่นอน
จำกัด
<laughs> แน่นอนนะฮะพูดพูดให้
ครับ
อ่าใครเครียดนะครับแต่จริงๆคนที่โดนหลอกนี่เครียดนะอ่านะฮะคืออย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เนี่ยแสดงว่าอ่าเขาโดนหลอกแหละ
อืม อันนี้เรื่องจริงนะครับ ครับ
นะฮะแน่นอนไม่ได้ไปแน่
อืม
นะฮะอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ฟังที่ท่านผู้ถามก็ถามว่าแบบเนี้ยมันเข้าข้อหาอะไร
ครับ
อ่าทางทนายพุฒิธรลอง
อืม อันนี้อันนี้เริ่มแรกเนี่ยคือ
วิเคราะห์ที่
เอ่อ มาอ้างว่าสามารถจัดหางานให้ได้
อืม ใช่
ครับ เสร็จแล้วเนี่ย แต่เขาไม่ ไม่สามารถทำได้
ใช่
นะครับ บริษัทก็ไม่ได้มีตัวตนจริง
ใช่
ไม่ได้มีที่ตั้งเป็นหลักแหล่งจริง ไม่ได้มีการจดทะเบียน
ครับ อืม
แสดงว่าเจตนาเริ่มแรกเนี่ย เขา เขาต้องการหลอก หลอกลวงละ
หลอกลวงแน่นอนครับ
ใช่ไหมฮะ ทีนี้พอหลอกลวงก็ไปหลอกเอาประชาชน
อืม ครับ
นะฮะ แล้วเสร็จแล้วประชาชนก็หลงเชื่อนะครับ
อืม
แล้วก็ให้เงินไป
ครับ
เสร็จแล้วเขาก็ได้ไปถึงทรัพย์สิน
ครับ
อันนี้เขาเรียกความผิดฐานฉ้อโกง
อ๋อนี่คือเข้าข้อกฎหมายเลยแสดงข้อความอันเป็นเท็จ
อืม ครับ
ว่าสามารถหางานในต่างประเทศให้ได้
ก็คือหลอกเราเอาเอา
อ่าหลอกเรา
เอา อาจจะมีการทำเอกสารเท็จหรือพูดเท็จอ่า
อ่าครับ อืม
หลอกเรา เราก็หลงเชื่อนะฮะ
อืม ครับ
หลงเชื่อแล้ว
แล้วก็ปกปิดข้อความจริง
ครับ ปกปิดข้อความจริง
อ่า ซึ่งควรจะต้องบอกเขา
ซึ่งความจริงเนี่ยเขาอาจจะต้องจดทะเบียน
อ่า ครับ
อ่า แต่ไม่จด
อืม
เสร็จแล้วไอ้ที่ไม่จดเนี่ยก็ไม่บอกอีกอ่า
ครับ อ่า เนี่ยทำให้เขาหลงเชื่อในคำหลอกลวงนั้น
ครับ
เสียเงินไป
แล้วก็มอบทรัพย์สินให้ไป ก็มอบเงินให้ไป
ใช่ อันนี้เป็นความผิดฐานฉ้อโกง
ฉ้อโกง
อ่ายอมความได้ไหมครับ
นะครับ แต่ก็ยอมความได้
อ้าวยังยอมความได้นะฮะ
เออ
นะฮะเพราะนั้นก็ถ้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนและสามารถที่จะจับตัวไอ้คนที่หลอกลวงเราเนี่ย
ครับ ครับ
ได้อ่ะยังพอมีโอกาสได้เงินคืน
ได้ อืม
นะฮะ
แต่
ครับ
ความเป็นจริงแล้ว <laughs> มันอาจจะหนีไปไหนแล้ว
อาจจะจับอาจจะไปไหนแล้วไปหลอกที่อื่นแล้ว
ครับ ไปหลอกที่อื่นต่อ
อ่านะฮะก็ต้องระระมัดระวังแล้วการร้องทุกข์ในคดีแบบนี้
ครับ
เป็นความผิดอันยอมความได้ต้องร้องทุกข์ภายใน กี่เดือนครับ
สามเดือน
สามเดือนนะฮะต้องภายร้องทุกข์ภายในสามเดือนนะ ท่านผู้ฟังที่ที่ที่ถามมาถ้าฟังอยู่ก็
ครับ
ต้องรีบไปดำเนินการร้องทุกข์นะฮะ เพราะว่าเป็นไม่งั้นจะขาดอายุความเงินที่เสียไปก็คือ
ใช่ ฟรี
ฟรีไป
ครับ
นะฮะอ่ะถามใหม่ <laughs> ถามใหม่
ว่า
แบบนี้นะฮะถ้าเปลี่ยนข้อเท็จจริงเป็น ตัวอย่างแบบนี้เนี่ยอย่างนี้จะเข้าข้อหาอะไร
อืม
อย่างเช่นว่า
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่คือแสดงข้อความเป็นเท็จ
ฉ้อโกง ใช่ฮะ
อ่า ฉ้อโกงละ
ครับถ้าในกรณีแบบนี้เพื่อนเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
ครับ
นะฮะก็ต้องทำรายงานส่งอาจารย์
อืม
นะฮะเพื่อนชื่อในหนึ่งกับในสองเนี่ย
ครับ
หนึ่งเนี่ยก็ทำรายงานเสร็จแล้ว
อืม
นะครับสองก็ยังยังทำไม่เสร็จเพราะไม่มีคอมพิวเตอร์
ครับ
ก็เลยสองก็เลยยืมหนึ่ง ยืมคอมพิวเตอร์หนึ่งเลยว่าเฮ้ยเพื่อน
อืม ขอยืมคอมพิวเตอร์หน่อย
ขอยืมคอมพิวเตอร์หน่อยเพื่อน
จะเอาไป พิมพ์งานส่งอาจารย์หน่อย
อ่าไม่เกินอาทิตย์เสร็จคืนแน่นอน
ไม่เกินอาทิตย์คืนแน่นอน
อ่าหนึ่งก็ให้ยืม
ยืมปรากปรากฏว่ายืมไปแล้ว
ยืมไปแล้วอาทิตย์หนึ่งก็ไม่มา อาทิตย์ที่สองก็ยังไม่มา
อาอาทิตย์แรกไปแล้วไม่ทวง
ครับ ไม่ทวง
พอเข้าอาทิตย์ที่สองเริ่มทวงแล้ว
ครับเริ่มทวง ก็ ก็ผัดบ่ายเบี่ยง
อืม
นะฮะอาทิตย์ที่สามทนไม่ได้ครับทีนี้ไปที่บ้านเลย
ปรากฏว่า
ปรากฏว่า คอมไม่อยู่
อืม
นะฮะ ทางภรรยาของ นายคนที่ยืมไปเนี่ย
ครับ
ก็บอกว่าเห็นเอาไปจำนำแล้ว
อ๋อ
อ่าเอาไปจำนำแล้ว
เอาไปจำนำเรียบร้อย
ครับอย่างนี้เนี่ย
เอาเงินไปใช้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วนะฮะผิดข้อหาอะไรครับเนี่ย
ครับ อันนี้ยักยอกเลยครับ
ยักยอกนะฮะ
ยักยอกเต็มๆเลย
เอ้แต่แต่เขา
ยักยอกทรัพย์
แต่เขาเอาไอ้ทรัพย์เนี่ยไปจำนำนะ
ครับ
ไอ้มันทรัพย์สินนี่มันไปอยู่ที่บุคคลอื่นไปเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่น
ครับ แต่เขาได้เงินมา
อืมนะฮะ
อืม
นั่นคือ ผิดฐานยักยอก
ยักยอกทรัพย์
ยักยอกยักยอกทรัพย์นี่ยอมความได้ไหมฮะ
ยอมความได้ครับ
ยอมความได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไปตามเอา
อืม อืม ต้องไปตามเอานะครับเพราะว่า
อืมไปตามเอา
อ่า เมื่อกี้นายอะไรไม่รู้แหละ แต่ว่าเจ้าของคอมพิวเตอร์เนี่ยเขามอบ
อืม
เขามอบให้มาคือเขามอบเจตนาเนี่ยเขามอบให้มาใช้
ครับ อืม อ่า
ใช่ไหมฮะเขามอบให้มาใช้พิมพ์งาน
ใช่ครับ
เขาไม่ได้มอบให้มาขายหรือไปจำนำหรือเอาไปให้คนอื่นต่อ
<laughs> เออ ครับคือคอมพิวเตอร์นี่อยู่ในความครอบครองของบุคคลที่ยืมมาแล้ว
อ่าใช่
นะฮะแล้วตัวเองเนี่ยแทนที่จะครอบครองอย่างเดียว
ครับ
แล้วเอาไปคืนเจ้าของกลับยักยอกเอาไปจำนำ
นั่นแหละเขาเรียกว่าเบียดบังอ่า
อ่า น่า
เบียดบังไปเป็นของตนเองหรือของผู้อื่น
ฮะ เออของใครก็ได้ของตนเองหรือของผู้อื่นบุคคลที่สามได้ทั้งนั้นถือว่ามีความผิดฐาน
ครับ ครับ ได้หมด ยักยอกทรัพย์
ยักยอกนะฮะ
ครับ
นี่เราอธิบายองค์ประกอบของกฎหมายให้ท่านผู้ฟังฟังเลย
ฉะนั้น
อืม
<laughs> อย่าไปยืมของคนอื่นเข้ามาแล้วเอาไปขาย
ฮะ ต้องครอบครองแล้วต้องรักษาดูแลให้เขาด้วยนะ
ใช่
อ่านะฮะไปทำให้เขาเสื่อมราคาก็ไม่ได้นะอ่าทีนี้ไอ้อย่างนี้เนี่ยก็ต้องร้องทุกข์ภายใน
ไม่ได้ สามเดือน
สามเดือนเหมือนกันนะฮะทีนี้เปลี่ยนใหม่
ครับ อืม
เปลี่ยนใหม่ถ้าผมเป็น อ่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ของรัฐ
อ่าของรัฐผมมีหน้าที่ที่เก็บเงิน
อืม
เก็บเงินผมว่าผมอยู่อยู่ ส่วนราชการไหนสักราชการหนึ่งแหละ
ครับ
นะฮะผมก็
ยัง
อ่ามีหน้าที่เก็บเงิน
อ่า อย่างสมมุติว่าโทรศัพท์แล้วกันเมื่อกี้ตีตีตู้โทรศัพท์พังไปแล้ว
อ่า
นี้ก็เลยไปเป็นพนักงานของอ่า
แล้วเขาจะรับผมเหรอ ผมตีตู้ตีตู้โทรศัพท์ก็พังแล้ว
<laughs> ขององค์การโทรศัพท์อ่าก็ไปไปเก็บ
เออ
มีหน้าที่ไปเก็บเงิน
อ่าเก็บเงิน
นะฮะ องค์การโทรศัพท์ก็มอบหมายให้ทนายสุยนเนี่ย
อ่า
มีหน้าที่
ผมรู้สึกจะไม่ดีเลยนะจะได้
ไปไขตู้
จะได้อะไรที่ไม่ดีไม่ดีทั้งนั้นเนี่ย
อ่าไปไขตู้โทรศัพท์แล้วก็เอาเงินกลับมาส่งให้องค์การโทรศัพท์อืม
ครับ เออ ฮะ
ปรากฏว่าทนายสุยน
เป็นไงครับ
ไขตู้
ขายตู้แต่ไม่เอาเงินมากลับมาเก็บสิ
แต่ไม่เอาเหรียญมาคืน
นั่น
อ่าเอาแต่กล่องมาคืนปรากฏว่าเอาเหรียญใส่กระเป๋าตัวเอง
เออ เป็นยังไงเอาไปใช้
เอาไปใช้
อ่าหรือจะเอาไปให้ใครที่ไหน
เบียดบังยักยอกทรัพย์ของทางราชการ
อ่า ครับ อ่า
อืม
เฮ้ย ของบริษัทเอกชนนี้ไม่ใช่นะ
อ่าของของ
ไม่ได้นะต้องเป็นส่วนราชการ
เอาเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้ผมบอกองค์การโทรศัพท์
อ่าอ่า <laughs> นะอ่า
<laughs> ครับ
คือเดี๋ยวถ้าผู้ฟังจะงง
ครับ
เอาเป็นว่าผมผมอ่าเป็นเป็นข้าราชการเลย
อ่ะเป็นเจ้าที่ของรัฐ
เออเป็นหน้าที่ของรัฐเลยนะฮะ
มีหน้าที่เก็บเงิน
มีหน้าที่เก็บเงิน
เงินอะไรไม่รู้ล่ะ
ไม่รู้แต่จะเป็นแต่ต้องเป็นราชการ
ใช่
นะฮะแต่ต้องเป็นส่วนงานราชการอบตเทศบาล
ครับ
เอ่อองค์การไอ้ส่วนจังหวัดบริหารส่วนจังหวัดนะฮะ
ครับ ครับ
หรืออยู่ที่เป็นส่วนราชการ
ครับ
นะฮะมีหน้าที่เก็บเงิน
อืม
คนเอาเงินมาให้
ครับ
มาชำระมาชำระอะไรก็แล้วแต่
ต้องส่งเข้าคลัง
การต้องส่งเข้าคลัง
ไม่ไม่ส่ง
นะฮะ ส่งอาจจะส่งบ้างส่งไม่ครบนะฮะส่วนที่เหลือก็เอาไปใช้
ส่วนที่ส่วนที่ส่งไม่ครบนั่นก็คือเบียดบังเป็นของตนเอง
อ่า อ่า เบียดบังเอาไปใช่
นี่เงินตรงนี้มันมันเป็นเงินของของหลวง
ครับ
อ่าเงินของของรัฐ
ของรัฐใช่แต่ผมมีหน้าที่ที่เก็บ
ครับ
แต่ผมก็เอาเบียดบังยักยอกเอาไป
ครับ
อย่างนี้เขาผิดอะไรเนี่ยผมผิดอะไรนะเนี่ย
ก็ยักยอกยักยอกทรัพย์นะฮะแต่เป็นเป็นทรัพย์ของทางราชการ
ครับ ครับไอ้เมื่อกี้นี่ยักยอกไอ้อะไรนะ เอ่อคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
อันนั้นยักยอกคอมพิวเตอร์ของเพื่อน
ของเพื่อน
อ่า
อันนั้นอันนั้นส่วนตัว
ส่วนตัว
อันนั้นส่วนตัวไม่ใช่ส่วนรวม
นะฮะ ครับ แต่ว่าอันนี้มันยักยอก เงิน
ครับ
ที่เป็นของส่วนราชการ
ส่วนราชการ
อ่าแบบนี้เนี่ยก็ผิดฐานยักยอกเหมือนกัน
ใช่แต่ยอมความไม่ได้
นะฮะ แต่เป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้
ครับ
นะฮะเพราะว่าเขาถือว่า ผมเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีหน้าที่จะต้องควบคุมมีหน้าที่ที่ต้องเก็บรักษา
ครับ
เงิน
ครับ
ของของหลวงเนี่ยเอาไว้แต่กับเบียดบังยักยอกเป็นของตัวเองเนี่ย
อืม ถ้ายอมความได้นี่
ครับ
โอ้โห คงจะทำกันเยอะ
โอ้ผมวันนี้ผมรับก่อนครับหนึ่งหมื่น
วันนี้เอาเข้ากระเป๋าก่อน
ครับพรุ่งนี้เอามาคืน
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพรุ่งนี้พอไป พอไปแจ้งความว่าเอามาคืน
เอาคืน
อืม อย่างนี้ไม่ได้นะครับ
นะฮะ อ่าอันนี้มันเป็นส่วนของของราชการ
ของหลวงก็คือของหลวง
อืม ครับทำความผิดไปแล้วเนี่ยคือความผิดมันเกิดไปแล้ว
ตก ครับ
นะฮะความผิดมันเกิดไปแล้วเพราะนั้นเมื่อความผิดเกิดไปเนี่ยความผิดสำเร็จไปแล้ว
อืม ครับ
นะฮะ แล้วการยักยอกนี่ก็นับเป็นกรรมนะ
อืม
นะฮะ
ใช่ นับเป็นกรรม
นับเป็นกรรมไม่ไม่ใช่ว่า
คือวันหนึ่งอะ สมมติว่าวันเนี้ยคุณยักยอกบาทหนึ่ง
อ่า ครับ ครับ
พรุ่งนี้คุณไปเก็บ คุณยักยอกอีกสองบาท
ครับ
เมื่อเรือนนี้ไปเก็บยักยอกอีกสิบบาท
อ่า
รวมแล้วสิบสามบาท
อ่า
อ่ะ ไม่ใช่ว่าติดคุกสิบสามวันนะครับ
อ่า เอ้ยอย่างนี้อ่าบาทหนึ่งสองบาทกับสิบบาทนะฮะ
ครับ
อย่างนี้คือยักยอกสามครั้ง
สามกรรม สามครั้ง
อ่า
สามกรรม
สามครั้งสามกรรมนะฮะแล้ววันที่สี่เนี่ยคุณเอาเงินสิบสามบาทมาใช้ให้กับของส่วนราชการนั้น
ครับ
อย่างนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะพ้นความผิด
ก็คือความผิดสำเร็จแล้วความผิดเกิดแล้ว
ใช่ ครับ
และที่สำคัญมันยอมความไม่ได้
ใช่ใช่ฮะ
นะครับคดีก็ไม่ระงับ
ก็คดีไม่ระงับศาล
สมมติศาลตัดสินจำคุกกระทงละกรรมละหนึ่งเดือน
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
สามกรรม
ก็ต้องสามเดือน
ก็ต้องสามเดือน
อ่าแต่ไม่มีดึงเดือนแล้วครับ
นะครับ อาจจะมากกว่านี้
อันนี้มากมากกว่าแน่นอนหนึ่งปีสองปี
ครับ ครับ
นะฮะบางทียักยอกไปครั้งละหนึ่งพัน
ครับ
นะฮะยักยอกไปทั้งหมดสิบครั้ง เงินแค่หนึ่งหมื่นเนี่ย
อืม ครับ
แต่นั่นคือสิบครั้งสิบกรัม
ใช่
สิบกรัมนี่ถ้ากรัมละปีก็สิบปี
อย่างนี้ถ้าเราแนะนำไปนี่ <laughs> ถ้าเจอฉลาดนี่
<laughs> ยักทีเดียวเลย
ทีเดียวเลย อันนี้อย่าไปทำนะครับ
<laughs> อย่าไปทำอย่าไปทำ
อย่าไปทำนะครับ
นะฮะ
ของหลวงนี่ตกน้ำไม่ไหล
ที่ที่ที่พูดนี่ไม่ใช่แนะนำนะฮะไปเป็นการอธิบายให้ท่านฟัง
ครับ ว่าอย่าไปทำมันผิดอ่า
อย่าไปทำอ่า
มันผิด ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะ ของหลวง
ของหลวงนี่มันมันมีเขาบอกว่าเป็นกรรมก็คือมันกรรมจริงๆ
ครับ
นะฮะ อ่า
กรรมก็คือเป็นเวรกรรมด้วย
เขานับเป็นกรรมนะฮะนับเป็นหนึ่งกรรมสองกรรมสามกรรมทำกี่กรรมก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะนั่นคือการยักยอกทรัพย์ของหลวงเนี่ยยักยอกทรัพย์ของหลวงเนี่ยยอมความไม่ได้
<laughs> ครับ อืม ครับ ครับ
นะฮะแม้ว่าคุณจะเอาเงินมาใช้เขา
ก็ไม่จบ
ไม่จบศาลก็
คดีก็ไม่ระงับ
ศาลก็ยังต้องพิพากษาอยู่
ก็ต้องพิพากษาไป
อ่าส่วนจะบรรเทาโทษขนาดไหนนี่มันเป็นเรื่องของศาล
อันนั้นเป็นเรื่องของจิต
ดุลพินิจของศาล
ดุลพินิจของศาลนะครับ
นะฮะ ศาลจะลงโทษเท่าไหร่นะฮะเอาไว้คราวหน้าแล้วทีนี้นะฮะก็
เดี๋ยวเรามาต่อกัน
หมด หมดเวลาแล้ว
อ่า เรามาต่อกันในเรื่องคดีอาญา
นะฮะ ครับ
นะครับ
นะฮะท่านผู้ฟังก็ติดตามได้ในวันพฤหัสบดีนะฮะสำหรับวันนี้ครับผม
ครับ ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เดือดร้อนตอนไหน พึ่งใครไม่ได้ทุกคนจงใฝ่จดจำไม่ได้รับความเป็นธรรมได้เคยแนะนำโปรดฟังกันไว้ รายการ หมอกฎหมายทนายชาวบ้านอาจารย์